งานวันนี้นึงนะ
สองคนวันนี้มาร่วมแฟชั่นระดับโลกเลยค่ะเป็นไงบ้างคะ
ครับ
บรรยากาศความรู้สึก
ครับ
ครับผมจริงๆก็รู้สึกดีใจครับผมเพราะจริงๆคอลเลกชันนี้มันเป็นคอลเลกชันสุดท้ายของเวอร์จิลแล้วนะครับผมที่เขาเสียชีวิตไปแล้วแล้วจริงๆเราก็ชื่นชอบเวอร์จิลมามากๆนะครับผมเพราะเขาแบบเป็น
ใช่ครับ
street fashion รุ่นใหม่ที่เรารู้สึกว่าเออ่แบบเรา
ใช modern แล้วก็แบบว่าเข้ากับทุกคนนะเนาะ
ใช่ตั้งแต่Off-White มาจนถึงหลุยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชอบมากๆเราก็รู้สึกว่ารอบนี้เราได้มาแบบนั่งอยู่ข้างๆตัวแฟชั่นโชว์เลยอะไรอย่างเงี้ยได้มานั่งดูเลยก็รู้สึกดี
ใช่ครับ
สกายเราก็สายแฟร์อยู่ดูเป็นไงบ้าง
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเพราะว่างานนี้เรียกว่าเป็นงานใหญ่ที่สุด
ครับ
ที่แบบเป็นแฟชั่นโชว์ครั้งแรกที่มาจัดที่เมืองไทยเลย
อ่า
ใช่ครับก็ตื่นเต้นมากๆครับ
วันนี้
บรรยากาศมันจะเป็นยังไงบ้างฮะแตกต่างจาก
แอบคิดเอาไว้บ้างฝัน
คิดมาไหม
อือฮึ
คิดว่าต้องมีความอลังการให้สมกับว่าเป็นแฟชั่นโชว์ครั้งแรกที่ประเทศไทย
คือผมรู้สึกว่ามันต้องใหญ่มากๆเพราะว่าพี่เขามีความบิวว่าแบบเดี๋ยวรอดูนะมันต้องมีโชว์อะไรบางอย่างซึ่งผมไม่รู้ว่าไอ้รอดูเนี่ยคืออะไรแต่ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะให้เราดูอะไรนะเออ
ใช่คือตอนนี้เรารู้แค่ว่าตอนนี้เป็นLV Men Fall Winter 2022
ใช่ฮะ
แต่น่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้ดูในงาน
แต่มันดูเหมือนว่ามันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นใช่ครับผม
อะไรอ่า
เดี๋ยวก็รอชมเนาะ
เออ
ครับ
ครับผม
อ่ะเมื่อวานเห็นไปร่วมงานนาดาวกันมาปะเราได้ไป
ค่ะ
อ่า
อ๋อครับผมใช่ครับ
ยังชวนอะไรยังไงคะบรรยากาศหลายคนคิดถึง
บรรยากาศ มันปิดบ้านเลยเนอะ
เออ
ใช่จริงๆมันก็เป็นเหมือนวันสุดท้ายของพวกเราครับผมแล้วพวกเราก็เลยเหมือนนัดรวมตัว ไปละเรียกว่าอะไรอาหารโปรดของที่
อ่า
พวกเราแบบไปกันตลอดเวลาก็คือหมูกระทะครับผมเป็นแบบเป็นที่ที่แบบที่โปรดของนาดาวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปกันรวมกันตอนนั้นก็คือปิดร้านเลยครับผมแล้วก็เหมือนเป็นครั้งสุดท้ายไปกินหมูกระทะกันรอบสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
ที่ทุกคนชื่นชอบครับ ใช่ ใช่ครับ ก็มีทั้งพนักงานเก่าแล้วก็พนักงานใหม่
ใช่นักแสดงเก่าก็ไปด้วยแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ไปหมดเลย
นักแสดงแบบที่เคยอยู่มาทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เฮฮาครับเฮฮาปาร์ตี้
มัน มันใจหาย
เออนะคะ
ถึงจุดนี้มันแบบมันผมว่ามัน let go ได้พอสมควรแล้วแล้วก็แบบมันถึงจุดที่ว่าเออเดี๋ยวเราก็แค่ move on ไปต่อแล้วเหมือนเราก็รู้กันหมดแล้วว่าแบบทุกๆคนเขามีทางของเขาแล้วเหมือนเราก็มีความหายห่วงอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออมาเรามา enjoy กันรอบสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยครับผมมีแบบมีซึ้งๆกันนิดหน่อยแต่ก็
ครับ
มีน้ำตาไหลไหม
เออ
ไม่
มีนะเมื่อวานเห็นมีน้ำตาไหลบ้างป่ะเห็นใน
มีบ้าง
story ใครร้องไห้อยู่
มีบ้างมีบ้าง
เออ
มีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่ามันก็เหมือนปกติแหละผมว่ามันเป็นแบบน้ำตาแห่งความสุขครับผม
คือเราผูกพันกับ
หลายคนก็เสียดายว่าเราจะได้เห็นภาพอย่างนี้อีกไหมอะไรเงี้ยเพราะคนคิดถึง
เฮ้ยผมว่าเดี๋ยวก็อาจจะมี reunion กันบ้างแหละครับก็คงไม่ได้แบบห่างหายแล้วก็ไปต่างคนต่างไปครับ
เออ ใช่จริง จริง
แต่เมื่อวานนี้พอมีทั้งคนเก่าคนใหม่มาก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่าบริษัทเราแบบ
ใหญ่ใหญ่มาก
มีใหญ่ขนาดนี้เติบโตมาขนาดนี้แล้วครับก็เออตกใจเหมือนกัน
ใหญ่มาก ใช่ครับ ใช่ฮะ
มีอวยพรอะไรกันบ้างไหมฮะ กล่าวอำลาอะไรกันบ้างไหมฮะ
เออ ไม่ได้มีขนาดนั้นครับผมส่วนมากเป็นการแบบเลี้ยงสังสรรค์ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเพลงเก่าๆที่พวกเราทำกันมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นประมาณนั้นมากกว่า
อ่า ใช่ใช่ อืม
ตัวไอเองในความผูกพันเราก็เหมือนมาจากที่นี่ตั้งแต่แรกด้วยใช่ไหมเป็นไงบ้างคะกับบ้านหลังนี้
ใช่ครับผม ก็ ก็เป็นที่แรกแล้วก็เป็นเหมือนแบบเป็นที่ที่เราแบบเริ่มต้นเราเติบโตมากับที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มีหลายๆคนที่เราก็รักมากๆทั้งแบบทั้งตัวโดยสำคัญที่สุดเลยคือ
ปลุกปั้นเรามาครับ
daddy ยงของเราอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นเหมือนแบบด้วยความที่ทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้มีเหมือนเป็นไม่ได้มีคุณพ่ออยู่ด้วยแล้วแบบพี่ยงก็เป็นเหมือน
ครับ
daddy figure คนเดียวที่เรามีอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออก็รู้สึกว่า ตอนแรกๆก็วูบๆนิดนึงแต่ตอนนี้เหมือนพอเราคุยกันไปเรื่อยๆเราแบบเรายังเจอกันอยู่เรื่อยๆแล้วความรู้สึกมันเหมือนเดิมอะฮะเราก็แบบพี่ยงเขาแบบมีอะไรมึงโทรมาปรึกษากูเลยเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ
เราก็สบายใจเราก็ไม่ได้อะไรเราก็เออ
เรา
รักรัก
เมื่อเรา
กังวลกับทิศทางของเราหลังจากนี้ไหมคะด้วยความที่
เหมือนเดิม
เออ
อาจจะต้องดูแลตัวเองหรือยังไง
เราวางแผนไว้หรือยังว่าทิศทางเราจะไปทางไหนยังไงจะอยู่ยังไงเรื่องงานเพลงและงานแสดงอะไรเงี้ย
มีวางแผนไว้เรียบร้อยหมดแล้วครับผมจริงๆก็จริงๆจริงๆผมเนี่ยก็คืออยู่กับพี่ชมพู่เป็นผู้จัดการจริงๆจริงๆ
อ่าสมมติผู้จัดการเก่า
ดูมา
จริงๆสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยมันคือ ทำทุกๆอย่างเหมือนเดิมทีมงานทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยครับผมทุกๆคนแบบเป็นทีมเดิมหมดเลยแต่แค่เหมือนออกมาทำ
อ่า
อ่า
เองบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
เดี๋ยว เข้าไปสกายกัน
ไปเรียนรู้ใหม่ไปเรียนรู้ใหม่
ก็ ก็เรียนรู้ใหม่ใช่ครับผม
คือเหมือนไอ้จะเป็นอิสระแล้วให้ชมพู่ดูแลคิวงานไปเลยอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับผมใช่ครับ
แล้วอย่างสกายนะคะวางทิศทางตัวเองไว้ยังไงบ้างลูก
ใช่ครับ
ผมนะครับตอนนี้ผมให้คุณแม่ดูไปก่อน ใช่แล้วถ้า
มอมเจอร์
ใช่มา manager
<laughs> manager
มอมเจอร์เออ
ใช่ครับถ้าในอนาคตก็อาจจะเดี๋ยวดูว่ามีโอกาสอะไรที่เหมาะสมแล้วมันเข้ากับเราก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้
เรายังกังวลอะไรอยู่ไหมสกายแบบเราก็อยู่มาตั้งแต่แบบมีคนดูแลมีบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็มีความกังวลแหละเราก็แบบเติบโตมาจากที่นี่เราแบบมีปัญหาอะไรเราก็ถามพี่ๆถามพี่ยงพี่พี่ๆที่เป็นเฮดเฮดกันใช่ครับพอ เหมือนเราต้องออกไปข้างนอกไปบินด้วยตัวเองก็ มีความกังวลเหมือนกันแหละว่า อะไรถ้าแบบเกิดอะไรที่แบบเราต้องตัดสินใจเองเราก็แบบอาจจะมีความหนักใจบ้างแต่พี่ๆเขาก็ บอกแล้วแหละว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ยังคุยได้ตลอดปรึกษาได้ตลอดใช่ก็แบบทำให้เราสบายใจไปเปราะหนึ่ง
ไม่คือ
มีคนมาจีบบ้างไหมฮะชวนไปเข้าค่ายนั่นนู่นนี่
ก็มีคุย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 บ้างครับแต่ยังไม่ได้อะไร
อย่างก่อนหน้านี้ต้าเหนิงกับเจเจเขาก็เปิดบริษัทเขามีแบบชวนไปไหมคะว่าแบบมาอยู่ด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออก็มีเป็นการคุยคุยเป็นเหมือนเป็น way ว่าจะไปยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมแต่ว่าเหมือนสุดท้ายเราก็คุยกันหมดแล้วเหมือนว่าเราก็เปิดใจกันไปหมดเลยว่าเออเดี๋ยวไอซ์จะแบบอยากลองทำแบบนี้นะเดี๋ยว
ใช่
you ลองทำแบบนู้นแล้วเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวเรากลับมาร่วมงานกันนะอะไรอย่างเงี้ยเออก็เป็นอย่าง
ใช่ ถ้าในอนาคต
ไอ้พี่ก็ถามนิดนึงในส่วนของงานเพลงไอ้แจ็คใครดูแลฮะอย่างพีพีบิวกิ้นไหม
นั้นไปก่อน พี่เบลใช่ไหมฮะอ่าตอนนี้ผมอยากลองทำเองครับผมใช่เพราะว่าด้วยความที่ตอนนี้เหมือนเราก็รู้
เออ พี่เบล
process พอสมควรแล้วก็รู้จากทีมงานหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากลองแบบลองเลือกเองทำเองอะไรอย่างงี้ดูบ้างครับผมครับ
ก็คือไม่ใช่ไม่จำเป็นว่าให้ใครมาดูแลเรื่องงานเพลงโดยเฉพาะอะไรเงี้ยคือจะทำเองเลย
ใช่ใช่แต่ลองอยากลองทำเองดูก่อนครับผม
โอเค
ส่วนของ
อ๋อ
ผมว่าผม
อ่ะ
อ๋อ
โอเค
เห็นไหม
อ่ะ
เออ
โอเค
อะไรนะครับ
งั้นโอเคนะ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อะไรนะ